แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาเริ่มกันที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ให้แก่ชาวต่างประเทศจำนวนสองราย คือนายอีกอร์โปรตาโซฟและนายอเล็กเซย์โปรตาโซฟโดยสองพี่น้องได้อาศัยและประกอบธุรกิจอยู่ในจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในฐานะที่กระทำความดีความชอบอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศไทย ทั้งการบริจาคทรัพย์สินให้แก่มูลนิธิคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยทั้งสองคนได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกสโมสรไลออนภูเก็ตเพิร์ลกว่า แปด ปีพร้อมจัดทำโครงการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส เด็กกำพร้า เด็กที่ป่วยเป็นมะเร็ง เด็กออทิสติก และเด็กพิการเป็นต้น รวมทั้งบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีส่วนร่วมในการสนับสนุนและเข้าร่วมกิจกรรมของมูลนิธิเพื่อความผาสุกใจของประเทศไทยภายใต้อุปถัมภ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและกิจกรรมทางสังคมอื่นๆ เช่นการประกวดสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วมตรวจสายตาผลิตแว่นตาและแจกจ่ายให้โรงเรียนในท้องถิ่นฟรี ช่วยเหลือเด็กในการรักษาโรคมะเร็ง โครงการด้านสิ่งแวดล้อม และมอบทุนการศึกษาเป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยว และเป็นล่ามแปลภาษาเนื่องจากสื่อสารได้ ห้า ภาษาให้กับตำรวจผู้พิพากษาและอัยการ รวมทั้งโรงพยาบาลของภาครัฐระหว่างแพทย์พยาบาลกับผู้ป่วยชาวต่างชาติ และร่วมเป็นจิตอาสาช่วยเหลือองค์กรการกุศลต่างๆอีกด้วย